สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปการสอนของสทวทนะคะสองคลิปจนจบนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ พอนักเรียนดูคลิปการสอนของสทวทจบแล้ว ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 137 ค่ะ เตรียมหยิบดินสอมาด้วยค่ะ แล้วก็หัวข้อ 4.6 เลยนะลูก หน้า 137 หัวข้อ 4.6 การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เขาให้เราเติมคำว่า หนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ เขาชั่งมาให้เราเรียบร้อย เราแค่อ่านตาชั่งนะคะ หอมแดง หอมแดงนะคะ นักเรียนดูหนังสือนักเรียนประกอบไปเลยนะคะ หอมแดงประมาณเท่าไหร่เอ่ย 1 กิโลกับ 1 ขีดนะคะ เลยมา 1 ขีด 1 กิโลกับ 1 ขีด ส่วนกระเทียม กระเทียม 1 กิโลกับ 5 ขีดนะคะ แสดงว่ากระเทียมมากกว่านะคะ หอมแดงเบากว่ากระเทียม เขาให้เติมหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับ หอมแดงหนักแค่ 1 กิโล 1 ขีด กระเทียม 1 กิโล 5 ขีด แสดงว่าหอมแดงเบากว่า นักเรียนก็เขียนคำว่าเบากว่าลูก เบากว่า ต่อไปข้อ 2 ระหว่างแตงโมกับทุเรียน นักเรียนดูหนังสือตัวเองนะคะ แตงโมประมาณ 1 2 2 กิโลกับ 5 ขีดนะคะครูนับได้ ส่วนทุเรียน 1 2 3 3 กิโลกับ 5 ขีด แสดงว่าทุเรียนหนักกว่านะคะ ส่วนแตงโมแค่ 2 กิโล 5 ขีดเอง สรุป แตงโมเบากว่าทุเรียน ใช้คำว่าเบากว่าทุเรียน ค่ะ ต่อไปข้อ 3 สับปะรดกับส้มโอ สับปะรด ดูตาชั่งเขาชั่งมาให้เรียบร้อย เราแค่อ่านค่า 1 กิโล 2 กิโล 2 กิโลกับ 7 ขีดนะคะ ส่วนส้มโอ ส้มโอ 1 กิโลกับ 7 ขีดเนี่ยยังไม่ถึง 2 กิโลดีนะคะ แสดงว่า สับปะรดหนักกว่านะคะ สับปะรด 2 กิโล 7 ขีด ส้มโอ 1 กิโล 7 ขีด สับปะรดเขียนคำว่าหนักกว่าค่ะ ผิดไปกอไก่นะตรงนี้ครูลืมไป หนักกว่านะคะ หนักกว่าส้มโอ เสร็จแล้วก็เปิดหน้า 138 เดี๋ยวครูทำดูเป็นตัวอย่างสัก 2-3 ข้อ เขาให้เติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะ ดูข้อที่ 1 ส้ม 3 กิโลกรัมกับ 5 ขีด แตงโม 3 กิโลกรัมกับ 6 ขีด 3 กิโล อันนี้ก็ 3 กิโล ส่วนขีด ส้ม 5 ขีด แตงโม 6 ขีด เศษของมัน แสดงว่า ส้ม 3 กิโล 5 ขีด เป็นยังไงคะ เบากว่านะคะ เขียนคำว่าเบากว่า ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ฝรั่ง 4 กิโลกรัม 9 ขีด กับทับทิม 4 กิโลกรัม 3 ขีด 4 กิโลกรัมเท่ากัน ส่วนเศษฝรั่ง 9 ขีด ทับทิม 3 ขีด แสดงว่าฝรั่งเป็นยังไงคะ หนักกว่า นักเรียนเขียนหนักกว่าค่ะ ข้อ 3 น้อยหน่า 5 กิโลกรัมกับ 5 ขีด กับมังคุด 5 กิโลกรัมครึ่ง 5 กิโลกรัมครึ่งคำว่าครึ่งก็คือ 1 กิโลมี 10 ขีด ครึ่ง 10 ขีดก็คือ 5 ขีดนะคะ ตรงนี้ครึ่งก็คือ 5 ขีด แสดงว่าน้ำหนักเป็นยังไงคะ เท่ากับ หนักเท่ากับ ใช้คำว่าหนักเท่ากับ ทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง มันเทศ 4 กิโลกรัม 700 กรัม มันแก้ว 7 กิโลกรัมกับ 700 กรัม สังเกตง่ายๆนะคะ มันเทศ 4 กิโล มันแก้ว 7 กิโล เศษเท่ากันอยู่แล้ว แต่กิโลด้านหน้าน่ะ มันแก้วจะหนักกว่า ส่วนมันเทศจะเบากว่า คือแค่ 4 กิโลเอง ข้อนี้จึงตอบว่ามันเทศเบากว่า เหลืออีกข้อก็ได้นะคะ อีกข้อหนึ่งข้อ 5 องุ่น 7 กิโลกรัม 4 ขีด พุทรา 9 กิโลกรัม 4 ขีด องุ่น 7 กิโล พุทรา 9 กิโล แสดงว่าองุ่นเบากว่า เหลือข้อ 6 ถึงข้อ 10 นักเรียนอ่านโจทย์และลองเปรียบเทียบนะคะ เขียนคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะสองหน้าแล้วนะคะ ต่อไปหน้า 139 หน้า 139 การเปรียบเทียบน้ำหนักต่อนะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะดูข้อที่ 1 ปลา 600 กรัม 600 กรัมนะคะ เราตีเป็นขีดก่อน 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม 6 ขีดเท่ากับ 600 กรัม แสดงว่าปลาหนัก 6 ขีดนะคะ ส่วนกุ้งหนัก 7 ขีด กุ้งหนัก 7 ขีด แสดงว่าปลาเป็นยังไง เบากว่า เขียนคำว่าเบากว่า ต่อไปข้อ 2 ไก่ 1,000 กรัม 1 กิโลเท่ากับ 1,000 กรัม แสดงว่าไก่หนัก 1 กิโลกรัม ปูหนัก 10 ขีด 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม แสดงว่าเป็นยังไงคะ เท่ากันนะคะ ข้อนี้ เขียนว่าหนักเท่ากับ หนักเท่ากับ ต่อไปอีกข้อหนึ่งนะคะถั่วเขียวหนัก 20 ขีด 20 ขีด 1 ขีด 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด ถ้า 2 กิโลเท่ากับ 20 ขีด ถั่วเขียวหนัก 2 กิโลนะคะ ตรงนี้ เกลือหนัก 200 กรัม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีดเท่ากับ 200 กรัม แสดงว่าถั่วเขียวหนักกว่า เขียนว่าหนักกว่าค่ะ เหลืออีก 2 ข้อข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนลองไปเปรียบเทียบน้ำหนักดูเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำอีกหน้านะคะ หน้าสุดท้ายก็คือหน้า 140 นะคะ หน้า 140 การเปรียบเทียบน้ำหนักเหมือนเดิม เติมคำว่าน้ำหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับ เขาบอกว่ากระเทียม 12 ขีด กับกุ้งแห้ง 1 กิโลกรัม 4 ขีดอะไรเบากว่าหนักกว่าหรือหนักเท่ากับ กระเทียม 12 ขีด 12 ขีดก็คือ 1 กิโลกับ 2 ขีด กุ้งแห้ง 1 กิโล 4 ขีด แสดงว่ากระเทียมเป็นยังไงคะ เบากว่า ต่อไปข้อ 2 ค่ะ กุ้ง 21 ขีด 21 ขีดก็คือ 2 กิโลกับ 1 ขีด ต่อไปปู 2 กิโลกับ 100 กรัม 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด ปูก็หนักเท่ากับ 2 กิโลกับ 1 ขีด แสดงว่าหนักเป็นยังไงคะ หนักเท่ากับ เขียนว่าหนักเท่ากับ อีกข้อหนึ่งทำให้ดู ทุเรียน 28 ขีด 28 ขีด 1 กิโลมี 10 ขีด ถ้า 20 20 ก็คือ 2 กิโล 8 ขีด ก็กลายเป็น 2 กิโล 8 ขีด มังคุด 2 กิโลกรัมกับ 600 กรัม 600 กรัมก็คือ 6 ขีด 2 กิโล 8 ขีดกับมังคุด 2 กิโล 6 ขีด แสดงว่าทุเรียนหนักกว่า อีกข้อนะคะ ผักบุ้ง 15 ขีด ผักบุ้ง 15 ขีด แสดงว่าหนักเท่ากับ 1 กิโลกับ 5 ขีด ส่วนต้นหอม 1 กิโลกรัมครึ่ง ครึ่งก็คือ 5 ขีด 1 กิโล 5 ขีด ต้นผักบุ้งก็ 1 กิโล 5 ขีด แสดงว่าหนักเป็นยังไงคะ หนักเท่ากับ เหลืออีก 4 ข้อ เดี๋ยวนักเรียนไปนั่งเปรียบเทียบคิดวิเคราะห์เองนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งครูเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมส่งรูปนักเรียนขณะทำงานมาให้ครูครั้งละหนึ่งรูปด้วยนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ